โอเคครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Scouzer แล้ววันนี้เราอยู่กับเกม Speed Drifter เราอยู่กับรถใหม่นะครับ ผมเป็นรถอะไรนะ รถอะไรวะ ลืม Red Phantom อยู่กับรถ Red Phantom นะครับ สวยอะว่าง่ายๆสีมันสวยนะล้อก็เท่นะครับผมนะ ส่วนในโตเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่ วันนี้ผมจะมารีวิวรถคันนี้ให้ดูนะครับว่ามันเล่นดีไหมแล้วก็ ควรซื้อไว้ไหมหรือว่าไม่ควรพอดีว่าผมได้มาประมาณ 60 กว่าวันมั้ง ผมก็เลยอัพเต็มแล้วก็มารีวิวให้เพื่อนๆดูนะ ผมก็ไม่ได้ถาวรนะ โอเคครับสำหรับใครนะครับที่อยากได้รถคันนี้นะ กดมาที่ Lucky Box ตรงนี้เลย แล้วก็มาที่ Gift Pack นะครับ นี่ครับ เราก็จะเจอรถคันนี้แล้ว ซึ่งผมเปิดครั้งแรกเนี่ยผมได้ 60 วันเลยนะ ได้ 60 วันมาลองเล่นนะครับ ก็มาเปิดกันได้นะ ถ้าใครอยากได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูสายการอัพรถคันนี้กันดีกว่านะครับผม รถคันนี้อัพไปทางขวากลางซ้ายซ้ายนะครับผมไม่งงนะ โอเค แล้วก็คุณสมบัติพิเศษเมื่อถูกแซง หรือว่าเวลาเราแซงหรือว่าเวลาเราถูกแซงนะครับ cooldown 3 วิหลังจากออกตัว mini boost power บวก 3.5% สูงสุด 5 ขั้นทุกๆ 10 วิ ความเร็วสูงสุด mini boost บวก 6 กิโล เป็นเวลา 7 วิ ก็ผมไปลองมาแล้ว skill ติดบ่อยมากๆนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งรถคันนี้เป็นรถ สาย bash นะครับผมเหมาะกับสาย bash แล้วก็ ส่วน racing อ่ะก็เล่นได้ครับ ส่วนมากไม่ค่อยซื้อรถสาย bash เท่าไหร่มี แต่คันนี้ผมจะเอาไปเล่น racing ให้ดูนะ ก็ผมไปลองเล่นมาแล้ว skill ติดดีมากๆ ติดบ่อยติดทีนะ โอเค ตาแรกนะครับ เราจะมาลง rank ให้ดู นี่ผม rank Legend แล้วนะ โอเคครับ ก็รถคันนี้ความเร็วมันอยู่ที่ประมาณ 309.7 นะครับทุกคนนะครับ ถือว่าแรง พอๆกับอุลตร้าแมนเลยนะ แล้วก็ skill ติดบ่อยมาก นะครับ ถ้าเวลา skill ติดรถมันจะวิ่งประมาณ 314 อ่ะ โห คือแบบติดบ่อยอ่ะ เกือบ 314 ทั้งเกมอ่ะ <laughs> ก็คือแบบว่าติดบ่อยมากนะครับ ผมจะไม่ไปเล่นให้ดูนะว่ามันรถมันวิ่งเท่าไหร่ มันค่อนข้างเสียเวลานะครับ เสียเวลาคลิป นะ ผมจะมาเล่นให้ดูเลยดีกว่า สัก 4-5 ตานะ ผมว่าเล่นให้ดูน่าจะ เห็นประสิทธิภาพของรถคันนี้มากกว่านะ skill ติดแล้วนะครับ เนี่ยเห็นปะ skill ติดโคตรบ่อยเลย แล้วเวลาติดนะกด mini boost โคตรพุ่งอะทุกคน SPX กว่าคันหน้า เอา โอ้โหแรงพอๆกับเขากด ECU เลย ดูดิรถพุ่งปะ รถอย่างพุ่ง เฮ้ย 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 โอ้โห ที่หนึ่งก็เก่งนะฮะ พลาดแล้ว เฮ้ยพลาดแล้วพลาดโคตรเยอะเลย รอบแรกมาอย่างดีเลย รอบสองเนี่ยอะไรกันไม่รู้ โห พลาดตั้งเยอะดูเวลาดิ ยังถือว่าโอเคอยู่ โอ้โห ตกใจหมดเจอห้องเฉยเลย หลังจากที่เรากดมาประมาณ 200 ล้านปีแสง เอ้ย Epic Legend ว่ะ โอ้มีออปติมัสด้วย Snap Beep โอ้ย โอ้โห มาตันรูแจ๊ะอะไรกันตรงนี้เนี่ย เฮ้ย skill ติดโคตรถี่อะ <laughs> อะไรกันครับ วิ่ง 350 กว่า กว่าจะหลุดพ้น กว่าเราจะหลุดพ้นออกมาได้ โอ้โห กว่าเราจะหลุดพ้นออกมาจาก วงโคจรออปติมัสได้เฮีย เลือดตาแทบกระเด็น ดูกูเข้าเส้นชัยยังมาชนกูอีกอ่ะมึงคิดดูแล้วกัน มาตาที่3เดี๋ยวเราแบน รีเวิร์สไปก่อนเพราะว่าเราเล่นไปแล้วแต่ว่า Epic Legend เราแบนไม่ได้ เพราะว่า เราไม่มีเอ้ยมีคนแบนให้สวย ไฮเวย์วันเราก็เล่นไปแล้วเจอแต่คนเก่งๆเว้ย ฉันระเบื่อจริงๆเลยอ่ะนะ FC ว่ะเฮ้ยมี FC ด้วย โคตรเดือดอะทุกคน เดือดกว่าภูเขาไฟฟูจิ เดือดกว่าภูเขาไฟฟูจิ เอ้า <laughs> ไอ้เหี้ย หิวแดกข้าวห้าวแดกขอบ เฮ้ยไอ้นี่มันกัดไม่ปล่อยวะ อ้าว อ้าว <laughs> ฮ่าฮ่า แชมป์ละอย่างชอบเลยอ่ะ <laughs> ชนอย่างนี้อะแชมป์เราอย่างชอบเลย โอ้แต้มเยอะแล้วเนี่ยตาเนี่ย โอเคตาสุดท้าย Autumn Story เอ้ยอยากเล่นด่านนี้พอดีเลย สัตว์เลี้ยงตัวนี้นี่มันใช้ได้แทบทุกด่านจริงๆนะ ถ้าไม่ใช่พวกด่านเลี้ยงบูธจริงๆนี่ไม่ต้องเปลี่ยนเลยนะครับ เล่นได้แทบทุกด่านอะ ด่านเลี้ยงบูธก็เล่นได้แหละ แต่ว่าใช้พวกนก อะไรพวกนั้นดีกว่านะ ให้มันช่วยเพิ่มในโตอะไรอย่างเงี้ย โหแฟชั่นเยอะสุดตลอดเลยอะ อุลตร้าแมน ผมโคตรชอบเลย โห ชนขนาดนี้ เอารถกูไปเล่นบ้านเลยเย้ แม่งกวาดลานกูเลยเมื่อกี้ พลาดเยอะจัง แม่งกวาดลานผมมาเมื่อกี้ บทจะแพ้บทจะพลาดก็พลาดเยอะเลย อ๋ออะไรวะปุ่มค้าง ไฮไลท์มันอยู่ที่ตานี้ทุกคน ทันปะวะ ฮ่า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 
ห่วยเอ้ย เหี้ยอะไรเนี่ยอ๋อ บัดซบ
โอเคครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างกับรถ Red Phantom คันนี้ก็ ถือว่าเป็นรถที่กลางๆนะครับ ไม่ถึงกับดีมาก ใช้คำว่าดีแต่ว่าไม่ได้ดีมากนะครับผมก็ไม่ใช่รถเมตาเท่าไหร่นะ อันดับที่ 14 ของตาราง ถ้าใครชื่นชอบก็สามารถไปซื้อได้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับนะ อยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์บอกด้วยช่วงนี้ก็สตรีมทุกวันนะไปดูได้นะครับ วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ